แบบนี้เขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟังไม่ชอบ ไม่เอาไม่ฟัง
ฟังหน่อยเถอะ เพลงเดียวเพลงเดียว
ไม่เอา
นิดเดียวตึ้งเดียว
ก็ไปเปิดไลฟ์ช่องตัวเองไหมอะ
เรียกได้ว่าตอนนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักสำหรับภรรยาสาวของนักแสดงชื่อดังเจมส์จิรายุ ที่ก่อนหน้านี้ทางด้านภรรยาสาวโฟมเบญจมาศได้ออกมาไลฟ์สดช็อตฟีลสามีสุดๆ ทำเอาชาวเน็ตถึงกับไม่ปลื้มอย่างแรง ซึ่งได้ทำให้แฟนๆเห็นแบบนี้แล้วต่างก็รีบเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำนี้สุดๆ จนกลายเป็นประเด็นดราม่ากันอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งคลิปดังกล่าวที่กลายเป็นประเด็นร้อนอยู่นั้นก็ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าหนุ่มเจมส์จิอยากเล่นกีตาร์ให้ภรรยาฟัง โดยการพูดว่ามามีเขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม ซึ่งทางด้านภรรยาสาวก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่เอา ขี้เกียจฟัง ไม่ชอบ ทำเอาหนุ่มเจมส์จิถึงกับรีบบอกอีกด้วยว่า ฟังหน่อยเหอะ เพลงเดียว เพลงเดียว นิดเดียว ติดเดียว ทำเอาทางด้านภรรยาสาวถึงกับเอ่ยปากบอกว่า ไม่ ไม่อยากฟัง ก็ไปเปิดไลฟ์ช่องตัวเองไหมอ่ะ ซึ่งแฟนๆ ได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วต่างก็รีบเข้ามาคอมเมนต์กันไว้ว่า ทำไมฉันสงสารเจมส์จิของฉัน ดูกิริยาน้องผู้หญิงหลายครั้งแล้ว ใกล้กันจนดูแคน หวังว่าอยู่ได้กันนานนะ ทำไมพอเปิดตัวแล้วเป็นงี้อ่ะ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกัน 10 ปีหรือ 20 ปี สนิทกันแค่ไหน การให้เกียรติคนรักของเราต่อหน้าคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญและควรทำที่สุดนะคะ หงอยเลยพระเอก ถ้าผู้ชายพูดแบบนี้บ้าง นี่คือคนที่ผู้หญิงหลายๆคนอยากครอบครองเลยนะคะ ได้ครอบครองแล้วช่วยรักษาน้ำใจเขาหน่อย ซึ่งก็ได้มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้เอาไว้ว่า เขาอยู่ด้วยกันมาเป็น 10 ปีเนาะ อย่ายุ่งเรื่องของเขาเลย และก็ยังได้มีแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันต่ออีกด้วยว่า เริ่มจากเล็กๆน้อยๆนี่แหละ สะสม สักวันถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปกันไม่ได้ผู้ชายยังไม่เคยเจอผู้หญิงที่ใส่ใจแน่ๆ ถ้าเจอหนีไม่กลับไปเลยนะบอกเลย ผู้หญิงแบบนี้แหละค่ะที่ผู้ชายรักเพราะเราก็เป็น และผู้ชายเขาก็น่ารักเอาอกเอาใจ เขาเล่นกันแบบนี้อย่าไปอะไรมากกับชีวิต ต่อให้พูดดีแทบตาย ทำดีแทบตาย ถ้าคนไม่รักก็ไม่รักค่ะ อันนี้คือคนเขารักกันเนาะ และก็ได้มีแฟนๆต่างเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้เอาไว้ว่า ถูกต้องเจมส์จิยังหัวเราะขำๆอยู่เลย ดูว่าเขาแย่กันรู้ว่าโฟมไม่ชอบก็เลยแย่ให้ขำๆ ทำไมต้องตัดสินเขาแบบนั้นด้วย และยังมีแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อีกด้วยว่า อาจจะเป็นผู้หญิงขี้อายเลยแสดงออกแบบนี้ หรือไม่ก็อยู่ด้วยกันนานจนชิน และลืมดูความรู้สึกอีกฝ่าย และเอาเรื่องอยู่ดูจากการตอบคำถามฝ่ายหญิง แต่ล่าสุดทางด้านสาวโฟมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมกับลงคลิปน่ารักน่ารักต้อนรับวันวาเลนไทน์ให้สามีตัวเอง ด้วยการทำชีสเค้กแถมเจ้าตัวยังบอกอีกด้วยว่าพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว โฟมไม่ได้มีของขวัญให้เจมส์ทุกๆปีเนี่ยก็ไม่ได้ให้ดอกกุหลาบ เพราะว่าเขาแพ้เกสรดอกไม้ เราก็เลยไม่ได้ให้ดอกไม้เลย แล้วปีนี้เห็นเขาบอกว่าอยากกินชีสเค้กเขาก็จะบ่นว่าโฟมทำขายแต่ที่ร้านแล้วเขาไม่ได้กินเลย เพราะว่าโฟมไม่ยอมแบ่งให้เขากิน โฟมก็เลยทำก็ได้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เลย ซึ่งหลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนทำเค้กที่มีแต่ความเอาใจใส่จนแฟนๆต่างต้องอิจฉาพระเอกหนุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ ที่ได้กินของดีฝีมือภรรยากันแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงแค่คำวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตเท่านั้น ยังไงแฟนๆก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงกันอีกทีนะ